คุยกันกับคุณประภาส ตันพิบูลศักดิ์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารการลงทุนของบลจ.ทาลิสนะครับอยู่ในสายครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณบอยคุณแพนครับ
ค่ะ กว่าจะผ่านเดือนกุมภาพันธ์ไปได้ผันผวนมากๆเลยนะคะ เข้าสู่เดือนมีนาคมเราประเมินสถานการณ์รัสเซียกับยูเครนและมีผลต่อการลงทุนยังไงบ้างคะ
ก็ผมคิดว่าสถานการณ์ตัว ยูเครนก็น่าจะ ได้ทราบผลหรือว่ารู้ว่าจะแก้ไขกันอย่างไรเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเร็วนะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยในช่วงที่ตลาดมีความผันผวนเนี่ยถ้ามองต่อไปในระยะยาวว่าถ้าสถานการณ์คลี่คลายขึ้นเนี่ยผมคิดว่าในแง่ของการลงทุนในหุ้นที่ยังเติบโตได้ดีก็ยังน่าจะเป็น จังหวะที่เหมาะสมในการที่เพิ่มน้ำหนักการลงทุนได้ครับ
ครับถ้าพูดถึงบ้านเราเองล่ะครับเศรษฐกิจไทยแล้วก็รวมถึงตลาดหุ้นไทยเองคุณประภาสยังมองว่าน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนฮะ
คุณประภาสคะ
คุณประภาสอยู่ในสายไหมครับ
ครับ ครับอยู่ในสายครับ
ค่ะ
ครับบ้านเราเองมองยังไงบ้างครับเศรษฐกิจไทยตอนนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อก็เริ่มเพิ่มสูงขึ้นตลาดหุ้นเองก็มีการย่อตัวลงมาบ้างโดยรวมๆเรามองตลาดในประเทศยังไงบ้างครับ
ก็คงยังตามข่าวทั้งสองเรื่องนะครับทั้งโอไมครอนแล้วก็ยูเครนซึ่งผมคิดว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าไอ้ตัวเงินเฟ้อของประเทศไทยเนี่ยที่เราอยู่ในระดับต่ำประมาณ 1% มาหลายปีเนี่ย
ครับ
ปีนี้คงได้เห็นสูงกว่านั้นอย่างมีนัยสำคัญผมยังคิดว่า กรอบแบงก์ชาติ 1.5 ถึง 2.5% เนี่ยไม่น่าจะเอาอยู่นะครับเพราะว่าราคาพวกอาหารก๋วยเตี๋ยวอะไรต่างๆเนี่ยก็ขึ้นอย่างมีนัยสำคัญแม้แต่พวกเครื่องดื่มชูกำลังก็มีการปรับตัวขึ้นซึ่งก็ไม่เคยปรับตัวขึ้นในรอบ10ปี
ครับ อืม
ซึ่งก็เป็นสัญญาณนะครับว่า ตัวธุรกิจเนี่ยที่ เกี่ยวข้องกับการอุปโภคบริโภคเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบในเชิงบวกบ้างนะครับแต่ธุรกิจโดยรวมโดยทั่วไปก็น่าจะได้รับผลกระทบในเชิงลบนะครับ
ครับ
ฉะนั้นรวมๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าในแง่ของการเลือกการลงทุน ในตลาดหุ้นยังเป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆอีกปีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อืม
ช่วงนี้เนี่ยนะคะก็มีเม็ดเงินลงทุนโยกย้ายนะคะ ส่วนหนึ่งแล้วเราก็ประเมินว่าในกรณีของ emerging market ที่ถือว่ายังสามารถแข็งแกร่งกว่าตลาดอื่นๆได้ เรามองว่าปีนี้เนี่ยเป็นโอกาสของการลงทุนในตลาดนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
ครับผมคิดว่าสัญญาณที่ค่อนข้างชัดเจนก็คือว่าปีนี้เนี่ยเพียงแค่ประมาณ2เดือนต่างชาติก็ซื้อหุ้นไทยถึงประมาณ 70,000 ล้านนะครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างมากอย่างมีนัยสำคัญแล้วก็สูงที่สุดในเอเชียนี้ด้วยนะครับแสดงว่าเขามองเราในระยะยาวแล้วว่าหลังจากโอไมครอนมีพัฒนาการที่ดีขึ้นแล้วเนี่ยเราคงจะได้การท่องเที่ยวกลับมาอย่างมีนัยสำคัญใน
อืม
2-3 ปีข้างหน้า
ครับ
ซึ่งก็นั่นก็หมายความว่าเศรษฐกิจไทยในแง่ของการที่จะเจริญเติบโตในระดับสักประมาณ 4-5% ก็มีโอกาสที่จะได้เห็นในอนาคตนะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องแล้วก็จะได้รับผลประโยชน์ในระยะยาวเนี่ยก็น่าจะเป็นธุรกิจที่เราสามารถที่จะลงทุนได้ถ้ามองไป 2-3 ปีนะครับแต่แน่นอนว่าในช่วงระยะสั้นๆเนี่ยก็อาจจะยังมีความผันผวนตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในระหว่างรัสเซียและก็ยูเครนครับ
อืม อะฮะเราอยู่ในโลกที่ภาวะตลาดหุ้นดีสดใสต่อเนื่องกันมาหลายปีนะครับปีนี้เนี่ยแนวโน้มโดยรวมเป็นยังไงบ้างแล้วต้องมีการปรับพอร์ตปรับสัดส่วนการลงทุนยังไงบ้างในมุมมองคุณประภาสครับ
ผมว่าปีนี้โดยรวมของตลาดทั้งโลกเนี่ยคงไม่สดใสเท่าไหร่นะครับแต่ตลาดหุ้นไทยเนี่ยค่อนข้างแปลกนิดนึงนะครับคือปีที่เขาดีๆกันเนี่ยเรามักจะไม่ค่อยดี และปีที่เขาไม่ดีกันเนี่ยเรามักจะดีเซอร์ไพรส์ขึ้นมานะครับแล้วก็ถ้าไปดู
ครับ
รูปแบบในอดีตแล้วเนี่ยตอนที่มีสถานการณ์ในเรื่องของสงครามหรือราคาน้ำมันขึ้นหรือเงินเฟ้อขึ้นเนี่ย ก็ค่อนข้างแปลกที่ ตลาดหุ้นไทยในปีนั้นเนี่ยมักจะดี
ครับ
นะครับแล้วก็ในแง่ของตัวค่าเงินบาทก็ค่อนข้างแข็งค่าด้วยนะครับ
อืม
ซึ่งฝรั่งก็จะชอบนะในปีที่ถ้าประเทศไทยเนี่ยเงินบาทมีการแข็งค่าเนี่ยฝรั่งก็มากันครับ
ฮะ
ค่ะกองทุนแนะนำล่ะคะสำหรับใครที่อยากจะจัดสรรพอร์ตในช่วงเวลานี้ค่ะ
ครับก็ผมคิดว่าปีนี้กองทุนขนาดกลางขนาดเล็กอาจจะไม่สดใสเหมือนปีที่แล้วที่ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างมากนะครับแต่ก็ยังมีความน่าสนใจอยู่นะครับเพียงแต่ว่าการเลือกลงทุนในกองทุนขนาดกลางขนาดเล็กก็อาจจะยากขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้วนะครับก็น่าจะเป็นอีกปีนึงครับที่ผมคิดว่าการลงทุนในหุ้นของ
ครับ
กอง Medium and Small Cap ก็ยังมีความน่าสนใจอยู่เช่นกันครับ
ถ้าใครชื่นชอบนะครับก็ลองพิจารณากองทุนของบลจ.ทาลิสนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับที่มาชอบนะครับก็ลองพิจารณากองทุนของบลจ.ทาลิสนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันครับคุณประภาสครับ
ขอบพระคุณค่ะ